จากคณะแม่ชีเสร็จนะครับ ก็เป็นญาติญาติโยมนะครับ หลังจากคณะแม่ชีก็เป็นญาติโยมนะครับ
ผู้ใดส่งน้ำพอแล้วยัง
ครับส่งส่งน้ำเสร็จแล้วนะครับ มีมีของที่ระลึกนะครับ มีของของชำร่วยนะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้ารองมือที่องค์หลวงปู่ รองมือเสร็จแล้วก็จะ แจกให้กับญาติพี่น้องนะครับ
แจกก่อนแจกก่อน
นำไปบูชา แล้วก็มีพระนะครับ นะครับ ดอกไม้นะครับ ที่จะถวายหลวงปู่นะครับ ก็มีขันนะครับนะครับ ไว้ที่ขันเลยนะครับ ดอกไม้ที่จะถวายองค์หลวงปู่ นะครับที่บูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรานะครับ
เออหลีกทางคุณแม่ชีเนี่ยเด้อ เออออกมาออกมาถอยเฮ้าถอยถอยถอย
ครับ รับของชำร่วยแล้วออกเลยนะครับ
ทางออกทาง
เดินออกเลยครับนะครับ รับของชำร่วยแล้วออกนะครับ นะครับ
แม่ขาวกะเอาดิ <laughs>
อ๋อครับผม เฮ้ยอันนี้อันนี้
เอาต่อจากต่อจากแม่ชีก็ขอเชิญนะครับเด้อญาติญาติทุกท่านทุกคนเข้าแถวนะครับเข้าแถว เข้าแถวเดินออกมาครับออกเลี้ยวซ้ายมากอะไรครับเลี้ยวซ้ายออกมา ครับ รับของแจกเด้อ นำพาอาจารย์นะครับ แม่ขาวเอาบอ ของขวัญของขวัญของขวัญ ได้แล้ว อาอย่าดันกันนะครับเด้ออย่าดันกันหลายครับ เข้าแถวครับเข้าแถวเด้อเข้าแถวลำเลียงเข้าแถว เข้าแถวเพื่อความสะดวกนะครับเพื่อความสะดวก สิบ่ได้ ของกันนะครับเข้าแถวเดี๋ยวบ่ได้สวนกันนะครับเด้อ เข้าแถว บ่ต้องนั่งครับบ่ต้องนั่ง ลุกเลยกราบโยมมือใส่หัว อ่ายืน ย่อมือใส่หัวเลยบ่ต้องกราบเออ
เอาเท ใส่รางเลยนะครับขออนุญาตนะครับสงน้ำหลวงปู่นะครับให้เทใส่รางเลยครับน้ำก็สิไหลมานะครับบ่ต้องบ่ต้องมา อันนี้นะครับ
เทเทใส่ล่าง
เทใส่รางเลยนะครับเทใส่รางนะครับ แต่มาออทั้งนากับเดี๋ยวเบียดนะครับ เทใส่รางเสร็จแล้วก็รับของที่ระลึกด้านข้างเลยนะครับรับของที่ระลึก
ยกมือใส่หัวยางเลยนะครับเด้อ
ครับ รับของที่ระลึกนะครับ
ลุกขึ้น บ่ต้องนั่งครับบ่ต้องนั่งย่อมือใส่หัวเอาเลย
ครับ
ครับบ่ต้องนั่ง เพราะว่าคนส่วนมากมัน แน่นกันครับเออนั่นเร็วๆดี บ่ต้องนั่งเข้าแถวครับเข้าแถวเข้าแถว เข้าแถวเด้อเข้าแถว เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แล้วครับบ่คนบ่หลายครับคนบ่หลาย เข้าแถวเข้าแถวเด้อ บ่ต้องบ่ต้องกราบ
พอครับ อ่าพอกันครับบ่บ่ต้องเบียดนะครับพ่ออยู่นะครับบ่ต้องเบียดพ่ออยู่ครับ
ย่อมือใส่หัวเอาเลย
นะครับ ผ้าเตรียมมาพอนะครับผ้า
บ่ต้องนั่งครับบ่ต้องนั่ง บ่ต้องนั่งย่อเออ เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เนี่ยมันรัดนะ <laughs> นี่แหละคนเฮาเพื่อความสะดวกไผมัน เออ บ่ต้องนั่งนะครับเด้อบ่ต้องนั่ง เออ แถวเรียงสาม
ครับ นะครับของชำร่วยนะครับรับด้านข้างนะครับของชำร่วย รับด้านข้างนะครับ ไม่ต้องเบียดนะครับ
ของสำรวยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเด้อ
ครับ
สิริมงคล
อายุอายุ
อ่า ใกล้สมดแล้ว ไม่ใช่หนูมีหยังกับกราบหลวงปู่เลยเด้อไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนูพอยี่สีต่อไปปีหน้า อืม ไม่ยินว่าแล้ว
ฮะ เออนับปัจจัย
ครับคันได้แล้วก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับเด้อ ตามอัธยาศัยไฟมันนะครับ ได้รับของสำรวยของแก่ของหลวงปู่
ครับ
อ๋อ อ๋อจะเฝ้ากลับพะนะเพราะว่าอาจารย์ว่าจะเฝ้ากลับรอสักครู่พะนะว่า
ครับหลังจากสงน้ำหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับ ญาติโยมนะครับขออนุญาตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับนะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่
ไปไล่คาดหลวงปู่หนู
นะครับ เดี๋ยวจะมีพิธีการอีกนิดนึงนะครับ นะครับ
ต้อย หมอต้อยหมอต้อยออกมาเว้าทั้งพี คณะลูกหลานหลวงปู่ มีมติกันปีหน้า แม่อันงานหนู ผู้ศรีเป็นเจ้าภาพกราบนิมนต์หลวงปู่ไว้ ลง วันที่สิบห้า เมษาหกห้าหกหก ลง กิจนิมนต์หลวงปู่ไว้ ว่าวันที่สิบห้า วันที่สิบห้า ได้ได้อยู่เอา วันครอบครัวปีหน้าปีหกหก
ไปกราบหลวงปู่ปะ
ทางคณะลูกหลาน
บอกเลย
ได้ลงเว้าไปเลยแล้วจังสิกราบที่หลัง
อ๋อ
วันครอบครัวปีหน้า คณะ
แม่
ลูกหลานได้ตกลงกัน
อ่าให้
ว่า คุณแม่หนู ตาปูศรี
พอสิ ครับ คณะ นะครับนักทางคณะลูกหลานนะครับคณะลูกหลานนะครับได้มีมติกันนะครับ วันที่สิบห้าเมษายนปีหน้านะครับ คุณพ่อศรีคุณแม่หนู
เป็นเจ้าภาพ
สวัสดิ์ผลนะครับ ขอเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับ
วันครอบครัว
วันครอบครัวนะครับวันที่สิบห้าเมษายนปีหกหกนะครับ ขออนุญาตกราบอาราธนิมนต์นะครับหลวงปู่ลงบุกไว้นะครับ เพื่อที่จะลูกหลานได้ขอพรขอบุญบารมีจากหลวงปู่นะครับวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ปีหน้าคุณพ่อศรีคุณแม่หนูสวัสดิ์ผลนะครับเป็นเจ้าภาพในการ สิจัดพิธีนะครับ บูชานะครับ ของคารวะหลวงปู่ นะครับ ในปีหน้านะครับขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มางานรวมงานวันนี้
ครับกราบนิมนต์ ครูบาอาจารย์ที่ที่มาเมื่อนี้นะครับขอกราบอาราธนิมนต์นะครับปีหน้านะครับขอกราบอาราธนิมนต์ไว้ล่วงหน้านะครับ นะครับ เพื่อที่สิมาร่วมงานในมือนี้แบบมือนี้นะครับบูชาคุณ ครูบาอาจารย์นะครับ
มีโอกาสกราบ
นะครับ ขอถือโอกาสกราบอาราธนิมนต์ไว้ณโอกาสนี้นะครับ คณะลูกหลานนะครับหลังจากที่สงน้ำหลวงปู่แล้วนะครับเขาสิมีขั้นตอนพิธีต่อไปอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับหลังจากสงน้ำนะครับจะพึ่งกลับนะครับจะพึ่งกลับ ได้มาแล้วนะครับเมื่อนี้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากทางไกลหลายนะครับหลายหลายรูปนะครับ ซึ่งถือโอกาสว่าเป็นโอกาสที่ยากนะครับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ได้เดินทางมาจากทางไกลหลายนะครับคณะลูกหลานนะครับ ก็สิได้ขอกราบขอพรนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาร่วมงานอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เสร็จพิธี นะครับ ของหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ลูกยางลูกยางลูกยาง ยางเลยยางเลย ยางเลยยางเลย ยางเลย
ลุกลุกยางเลยนะครับนะครับลุกยาง
พนมมือยางเลย
เอ่อสงน้ำเรายางเลยนะครับยางยางมา
พนมมือยาง
ยางมาเพื่อที่จะรับ นะครับ รับบูชานะครับ หายเติบยุ่น โอ้ขาสามร้อยก็จะบ่หมดพอดี ผสมผมโอนเงินให้ผสมเลยว่า เออมาผมจะโอน
เดี๋ยวเฝ้าโอนเดี๋ยวเฝ้าโอน
รู้สิหาเจ้าภาพอีกเด้อ
บ่ จังโอนจังโอนผมกำลังค้างานพิธี
อยู่ไกลกันโอนเลยบ่ยากเรียกว่าโอนยากเงินเลย แต่อื่นๆยุ่งสิกับความ
เพิ่นแล้วหมู่เพิ่นนั่งอยู่พุ่นน่ะ บอกเป็นยางละ เขาหนีโลด ที่
ไทยพาณิชย์
มือนี้มือนี้ที่เวลาเท่าไหร่
สองสองสองพันที่เราผสม
เวลาเท่าไหร่ เวลาจังหน่อย
ไทยพาณิชย์บ่ ศูนย์สี่ศูนย์สอง หกหนึ่งหนึ่ง
ถ่ายรูปถ่ายมาห้อง
หกเก้า เก้าหกเก้าหก สองเก้า นุจรีนี่บอกครับ เออสุนิรัตน์ ผสมมีไรบ่ ให้ลูก โอ้ ไรเนาะ
ได้ได้ได้ผู้ที่ขับรถได้ ไอ้ญาติโยม โอ้ยเอาไปผมพูดไปคนนี้
แล้วตัวให้พรแล้วตัว ให้หมดตัวอันจนแนวแล้วเรื่องแจกเรื่องแจกของได้สงน้ำสงทา เป็นบุญกุศล เอ่อให้ความสุขท่านสุขนั่นสุขตัวให้ความสุขหลวงปู่ลูกอดออกออกตนนั้น